สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัดคลิปวิธีสอนเล่น multiplayer เกม Attack on quest นะครับ หลังจากที่เรากดเข้าเกมมาอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างนี้ให้เรากด multiplayer นะปุ๊บพอกด multiplayer ปุ๊บอย่างเงี้ยให้เรารอสักครู่ให้มันขึ้นอ่ะทีนี้มันจะขึ้นในห้องเห็นไหมอ่าตรงนี้จริงๆอ่ะเกมนี้ไม่มีสร้างห้องครับคือใครเข้าไปปุ๊บเนี้ยมันก็จะขึ้นในเซิร์ฟตรงนี้เลยแต่แต่ขอให้เรากดเข้า multiplayer นะอ่ะ กดเข้า multiplayer แล้วก็ใครคนหนึ่งสร้างห้องสมมติผมเข้าห้องสร้างห้องปุ๊บเงี้ยพอเพื่อนเข้ามาตรงคำว่า multiplayer ปุ๊บมันก็จะเห็นในเซิร์ฟนี้เลยมันจะเปิดเซิร์ฟกว้างเลยอ่ะ แล้วก็เข้าไปได้เลยครับเอ้ยเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟตามเพื่อนได้เลย ไปเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนได้สร้างไว้แล้ว อ่ะ แล้วจะเข้ามานะครับให้กดปุ่ม home ซ้ายนะ หรือว่าปุ่มขีดสามขีดผมจอยเลือกด้านขวาครับจอยซ้ายโอเคส่วนที่พี่สอนเล่นผมลงไปแล้วนะครับ อ่ะสวัสดีครับเย้ เข้าไปยัง ไหนแค่อยู่ไหนอะ อุ้ยเอากลับ นี่โหโคตรเท่ โอ๊ย เอาไปไหนครับเนี่ย เฮ้ยพี่จะเรียกอะไรมา เอ้ยแต่ชาย ไหนอะ อ๋อใช่ไททันเกาะ เฮ้ยกู เอ้าไปไหนอะ